สวัสดีครับ นักรบ Clash of Clans ทั้งหลายผม zatanz Zadistix ในวันนี้เราจะมาพูดเจาะลึกเรื่องแม่มดกันนะครับ นี่ก็คือบ้านของผม Town Hall เก้าสายฟาร์ม ดักควาย ผมจะคอยอัปเดตเรื่อยๆว่าผมดักควายได้เท่าไหร่แล้ว เรามาดูภารกิจกันก่อนเลย Unbreakable ป้องกันชนะรวม ห้าพัน ครั้ง จากคลิปพลังโจมตีและโกเลม ผมป้องกันชนะรวมไปแล้ว ห้าร้อยยี่สิบสาม ครั้ง คลิปนี้ ห้าร้อยสามสิบแปด ผมป้องกันชนะมาเพิ่มอีก เอ่อ ตกเลข สิบห้า ครั้งนะครับ ดักควายได้เยอะมาก บางคนเอาบ้านไว้ข้างนอกแต่ไม่ได้ดักก็ติดชิวเสียถ้วยฟรีๆเลย บางคนไว้บ้านข้างในนะครับ โดนตีไม่ถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เสียหลายแสนแถมไม่ติดชิวไม่คุ้มเลยนะครับ ผมแนะนำให้ใช้สายฟาร์มดักควาย เราจะได้เก็บภารกิจ Unbreakable ไปในตัวด้วย ผมเตือนเสมอทุกคลิปว่าอย่ารีบอัพบ้าน ถ้าทุกอย่างยังไม่ตัน ผมเหลือกำแพงที่ต้องอัพประมาณ สาม ช่องนะครับ ตอนแรกก็กะจะอัพให้หมดก่อนมา cast แต่มีคนบอกว่าแคส cast ไปเหอะ ก็จัดไป โอเคเรามาดูแม่มดกันเลยใน Dark Barracks นี่เลยนะครับ แม่มดผมเลเวลสอง Damage per second สามสิบ แม่มดตี สามสิบ ต่อ หนึ่ง วินาที เบามาก Hit Point เลือดประมาณ หนึ่งร้อย ก็ไม่ได้เยอะนะครับ เปราะมาก โดยเฉลี่ยแล้วโดนตีโดยปืนใหญ่หรือป้อมธนูเนี่ย สองทีตายเลย โดยเฉลี่ย Training Cost สามร้อยห้าสิบ Dark Elixir ไม่แพงมาก Max Summon Unit แปด นะครับ เหตุผลหลักที่เราใช้แม่มด ไม่ใช่เพราะตัวแม่มด เราต้องการโครงกระดูก ตัวแม่มดเองทั้งเปราะทั้งตีเบาแล้วก็เดินช้ามาก เราต้องการโครงกระดูก มันสามารถเสกโครงกระดูกมาได้เรื่อยๆ ไอ้ Max Summon Unit นี่คือเรา มันเสกได้มากสุดเท่าไหร่ต่อทีนึง เหมือนกับว่าเสกไปแปดตัว ตายไปหก ก็เสกขึ้นมาอีกให้เต็มแปด ให้เต็มแปด เราสร้างแม่มดมา ยี่สิบ ตัว ยี่สิบ ตัวนั้นก็เสกโครงกระดูกทีละแปด แปด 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 เอาแปดไปคูณยี่สิบนะครับ ผมตกเลข โอเค Favorite Target Any คือมันตีเป้าหมายอะไรก็ได้ มันไม่สนใจอะไร อันไหนใกล้สุดกูเอาอันนั้นเลย Damage Type Area Splash ก็คือ Witch อะตีกระจาย Damage เหมือนกับพ่อมด มันตีแบบฮู้แล้วมันไอคนที่อยู่ข้างๆประมาณช่องสองช่องอะจะตายด้วยเสียเลือดด้วย Target มันตีได้ทั้งพื้นภาคพื้นดินแล้วก็อากาศเลย House Spacing สิบสอง กินพื้นที่ความจุประมาณ สิบสอง ผมลองคำนวณดูว่าคุ้มหรือเปล่าแม่มดตัวหนึ่งกิน สิบสอง นะครับ ผมก็เลยดูว่าอ๋อมันเสกกระดูกมา แปด นั่นก็หมายความว่าแม่มดจริงๆอ่ะกินแค่สี่ แต่ Supercell เขาทำเกมมาให้สมดุลไง แล้วเขาก็เลยคิดว่าแม่มด สิบสอง แล้วกัน เกมมันก็เลยสมดุลดี ประมาณนี้นะครับ Training Time ใช้เวลาประมาณ ยี่สิบ นาที Movement Speed เดิน สิบสอง ช้ามาก ส่วนโครงกระดูกตี ยี่สิบห้า นะครับ แต่มันตีเร็วมาก แล้วก็วิ่งเร็วมาก มันวิ่งเร็วกว่าแม่มด สอง เท่าเลย ส่วน Hit Point แค่ สี่สิบห้า คือโดนตีอาจจะแค่ทีเดียวตายเลยก็ได้ Favorite Target คือกูตีมั่ว กูชอบอันไหนกูก็ตีอันนั้น Damage Type คือตีเจ้าเป้าหมายเดียวๆ Target ก็คือตีแค่พื้นเท่านั้น วิ่งเร็ว ยี่สิบสี่ มากกว่า Witch สอง เท่า นี่แหละครับ คลิปนี้แล้วผมจะเอา Witch ไปตี ผมสร้าง Witch มาประมาณ สิบเจ็ด ตัว เอา แปด ไปคูณ สิบเจ็ด ดู นั่นคือโครงกระดูกที่ผมได้ ผมตกเลขนะครับ ผมไม่คำนวณ แล้วผมก็เหลือมันก็มีเศษนิดนึง ผมก็เลยสร้างธนูมาสองตัว แล้วก็ healer มาหนึ่งเผื่อฉุกเฉิน ครับ ผมติดชิลอยู่หนึ่งชั่วโมงครึ่ง ช่างแม่งแล้วกันครับ ผมเพื่อคนดูโดยเฉพาะเลย โอเค Find a match เหมือนเดิมนะครับ ผมเพื่อความสมเหตุสมผล ผมจะไปตี Town Hall เก้าด้วยกันเอง โอ้โห อย่างนี้ครับ เป็น Town Hall เก้าที่ห่วยมาก mortar ก็ไม่ตัน ดู Air Defense นะครับ ก็ผมเอามังเอา รู้สึกว่าเอาเหมือนกับ Lava Hound มาเนี่ย ผมว่าลาบเลยเนี่ย ผมแก้รังแกนี่แล้วกัน ก็ไม่ผิดเงื่อนไข Town Hall เก้า ใช้แม่มด ผมบอกเลยปล่อยไกลๆนะครับ ปล่อยไกลๆ อย่างนี้เลย วู้ กระจุยกระจายนั่นแหละ ไปเลยไปเลยเร็ว healer ตาม นี่กำลังแคร์เลยว่ะ แม่มดจะหมดประโยชน์ข้าไม่มีโครงกระดูกนะครับ คือมันโดนตีแค่สองครั้งก็ตายแล้ว นี่เลย เนี่ยมันเสกเรื่อยๆ เหมือนรังแคโอ้โหรังแควิ่งไปทั่วเลย ผมปาขวดม่วงแล้วกัน วู้ใหญ่ๆใหญ่ๆชอบของใหญ่ชอบของใหญ่นั่นแหละ โอ้โหโคตรเร็วเลยแบบวิ่งวิ่งวิ่งก็ตีเร็วมาก คือมันเปาะก็จริงแต่มันตีเร็วมาก นี่นะครับ โครงกระดูกโครงกระดูก อย่าเพิ่งตายมึงอย่าเพิ่งตาย ตรงเนี้ยหนึ่งดาวแล้วครับ Town Hall พังแล้ว นี่คือเหตุผลว่าถ้าคุณอัพบ้านไม่ตันก็จะเป็นอย่างนี้แหละ คุณจะเจอคนที่เหี้ยอย่างผมที่ไปรังแกคุณ <laughs> ประมาณนั้นนะครับ โอเคผมเอาแคนมาปล่อยเลย โห มีคนให้โกเลมมา โอ้ปล่อย archer ไปสองตัวแล้วกัน ยังไม่หมดเลยนะครับเนี่ย โอ้โอ healer ผมโดนยิงแล้ว Archer Queen ผมยังไม่เสียเลือดเลย ดูเลยครับ ข้างล่างแม่งโครงกระดูกเต็มเลยอะ ยังกำลังแคร์เลย แบบรังแควิ่งเต็มฐานเลยครับ ผมรู้สึกว่าเหมือน Witch อะมันใช้เวลาแป๊บหนึ่งกว่ามันจะคิดออกว่า เฮ้ย โครงกระดูกกูตายสร้างใหม่เร็ว หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ใช้แม่มดเลเวลสองไปสิบเจ็ดตัว ผมปล่อย golem มาทำไมวะ เปลือง ผมไม่รู้ว่ามีอะไรอยู่ใน clan ด้วยแหละ ครับ นี่แหละครับ เทคนิคการใช้แม่มดก็คือปล่อยให้ไกลๆ คือเราอย่าให้แม่มดตาย คือเราต้องปล่อยให้แม่มดไกลๆ แล้วมันจะเสกกระดูกมาเรื่อยๆ กระดูกมาเรื่อยๆ กระดูกมันวิ่งเร็วกว่าแม่มดสองเท่าอยู่แล้ว ให้กระดูกไปตายก่อนนะครับ เพราะมันเกิดมาได้เรื่อยๆ นี่แหละครับ เวลาแม่มดมันเข้าใกล้ฐานมันช่วยยิงอยู่แล้ว แต่มันยิงเบาแค่ สามสิบ สามสิบ อาจจะเป็นเหมือนระเบิดเป็น splash area ก็ไม่แรงเท่าที่ควร เพราะฉะนั้นเราต้องพึ่งกระดูกอย่างเดียว นี่แหละครับ ลาบร้อยเปอร์เซ็นต์เลย ผมไม่เคยดูคลิปมาวิธีการสร้างฐานกันแม่มด ยังไม่มีใครกันได้นะครับ เขาบอกว่าวิธีการดักแม่มดก็คือ วางระเบิดไว้ตรงหัวมุม สมมุติว่าคุณสร้างฐานมาตันหมดเลย แต่คุณว่าไปตรงนี้โล่ง มีคนวางถังระเบิดไว้ตรงเนี้ยสองถัง มันวางแม่มดสี่ตัวแบบตุ้มตายห่าหมดเลย แต่เรากะยากนะครับ วิธีการอย่างนั้นที่กันแม่มดได้ดีที่สุดก็คือ อัพฐานให้แข็งแรง นั่นแหละครับ คือสิ่งที่ผมแนะนำเลยโง่ๆเลยนะครับ เพราะแม่มดมันก็เหมือนกับกอบลินที่วิ่งเร็ว มันเสกได้เรื่อยๆ มันไม่ใช่มีอะไรพิเศษก็แค่เสกได้เรื่อยๆนะครับ นี่แหละครับ เอาละครับ กิจกรรมแจก power bank ยังมีอยู่นะครับ อย่าลืมไปทำตามกติกาใต้คลิปเลย ถ้าคุณทำตามแล้ว คุณก็มีสิทธิ์เป็นเจ้าของ power bank อันนี้ไปฟรีๆเลย สังเกตไหมครับ ผมอยู่แคลนคุณ Master Benz Thailand งงไหมครับว่าผมมาทำอะไร ถ้างงสงสัย อย่าลืมติดตามกันนะครับ เอาละครับ คิดอะไรอยู่ก็ทิ้งในคอมเมนต์เลยนะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์และ subscribe สวัสดีครับ